สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มันทุเรศ แขก คำผกาซัดเดือด นักข่าวไม่ใช่เด็กนั่งดริ้ง ไม่ต้องเจ๊าะแจ๊ะ กล้าพูดใส่หน้ารัฐบาลว่าอะไรผิดอะไรถูก คำผกาหรือลักขณา ปันวิชัย นักเขียน คอลัมนิสต์ และพิธีกรชื่อดัง เขียนบทความเรื่อง ปักหมุดให้ชัด รัฐบาลหรือกบฏ มีเนื้อหาดังนี้ เนื่องจากหนึ่งในงานประจำของฉันในรอบสิบปีที่ผ่านมา คือการอ่านและแสดงความคิดเห็นต่อข่าวต่างๆ โดยเฉพาะข่าวการเมือง ตลอดสิบปีที่ผ่านมา ฉันมักจะพบกับความอึดอัดที่อธิบายไม่ได้จากการอ่านข่าว ความอึดอัดที่อธิบายไม่ได้นั้น มาในรูปแบบของความรู้สึกที่ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเกี่ยวกับการเขียนข่าวแบบไทยๆ และฉันพบว่าทุกครั้งที่จะแสดงความเห็นต่อข่าวข่าวหนึ่ง ฉันต้องเสียเวลาในการจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของตัวละครใหม่ หรือตั้งต้นนับหนึ่งใหม่ทุกครั้ง ในการนิยามว่าประชาธิปไตยคืออะไรหลักการถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการ ทำงานอย่างไร ความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างฝ่ายการเมือง ผู้แทนราษฎร ฝ่ายบริหาร นายกรัฐมนตรี ครม.พึงมีความสัมพันธ์ทางอำนาจต่อกันอย่างไร เพื่อชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเขียนมาเป็นข่าวแต่ละชิ้นนั้น มันไม่วาลิด และไม่มีประโยชน์ต่อสังคมอย่างไรบ้าง หากเราจะมองว่าหนึ่งในหน้าที่ของสื่อคือการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล สิ่งที่ทำให้ฉันของขึ้นทุกครั้งเมื่ออ่านข่าว คือคำถามของนักข่าวที่โง่เง่าอย่างเหลือเชื่อ เช่น ไปถามรัฐมนตรี ไปถามนายกรัฐมนตรีว่าสงกรานต์นี้สาดน้ำได้ไหม ทั้งๆที่แก่นสารของข่าวนี้คือ หนึ่ง สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงอยู่ในระดับใดหากเรามองจากมุมต่างประเทศ เราจะรู้ว่าคนไทยสามารถเดินทางไปยุโรปได้โดยไม่ต้องกักตัว เพราะถือว่ามาจากประเทศที่ปลอดภัยจากโควิด และหากวางประเทศไทยไว้บนแผนที่โลก ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีคนติดโควิดน้อยมาก แทบจะอยู่ท้ายตารางสอง หากนักข่าวรู้เช่นนี้ ต้องคิดต่อไปได้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลไทยฉวยโอกาสใช้ความกลัวจากโควิด ยึดอำนาจสภามาตั้งสบค ทำให้อำนาจการบริหารประเทศมาอยู่ในมือของประยุทธ์และฝ่ายความมั่นคง มากกว่าจะเป็นการบริหารประเทศตามปกติจากนั้นใช้กฎหมายเผด็จการ เช่น พรกฉุกเฉิน และพรบควบคุมโรค เพื่อผลในการคุมพฤติกรรมพลเมือง มากกว่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพลเมือง สาม ผลแห่งการฉวยโอกาสเป็นเผด็จการที่มากขึ้นจากสถานการณ์โรคระบาดแลกมาด้วยราคาทางเศรษฐกิจที่แพงมากการที่รัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจต่อการรับมือกับโควิดเท่ากับการควบรวมอำนาจของตัวเองบวกกับผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลกภาวะการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศหยุดชะงักไปเกือบสองปีเหล่านี้ทำให้รัฐบาลนี้ถูกกดดันจากภาคธุรกิจอุตสาหกรรมให้คายอำนาจออกบ้างอย่างน้อยๆในกิจกรรมบันเทิงท่องเที่ยวกิจกรรมกินดื่มในเทศกาลต่างๆและเทศกาลแรกที่รัฐบาลอั้นไว้ไม่ได้แล้วคือสงกรานต์ การขันน็อตออกด้วยการบอกว่าโอเคนะปีนี้ให้เล่นสงกรานต์ได้โดยรัฐบาลเผด็จการนั้นต้องทำออกมาในภาษาทางอำนาจแบบคุณพ่อรู้ดีนั่นคือต้องใช้ภาษาว่ารัฐบาลได้ทำการผ่อนผันอนุญาตให้ประชาชนได้สนุกสนานกับประเพณีสงกรานต์แต่ขอย้ำเตือนให้เล่นสงกรานต์กันอย่างสำรวมยึดมั่นในวิถีประเพณีไทยเน้นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ความกตัญญูไม่ละเลยความเป็นไทยไม่สร้างปัญหาไม่คึกคะนองจนโควิดกลับมาระบาดอีกเพราะรัฐบาลเหนื่อยมามากแล้วกับความพยายามดูแลประชาชนที่ไม่รู้ฟังพอโควิดระบาดก็มาโทษรัฐบาลซึ่งนายกก็เข้าใจไม่ถือโกรธแต่ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูแลประชาชนดังนั้นขอประชาชนให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเป็นหูเป็นตาให้รัฐบาลเห็นใครทำผิดกฎหมายก็แจ้งเจ้าหน้าที่เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือบลาบลาบลา นี่คือชุดภาษาที่รัฐบาลเผด็จการใช้เพื่อตอกย้ำอำนาจของตนเองไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการผ่อนผันอำนาจในการอนุญาตจากนั้นแสดงอำนาจในการควบคุมด้วยการสั่งสอนไม่ให้คึกคะนองอบรมให้มีความเป็นไทยก่อนจะจบด้วยการอ้างบุญคุณว่าตนนี่แหละคือผู้ดูแล ทั้งหมดนี้ทำราวกับว่าประยุทธ์และพวกเป็นเจ้าของประเทศมีประชาชนเป็นเด็กเล็กที่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไม่มีสมองวันๆคิดแต่จะเล่นสนุกเป็นภาระให้ประยุทธ์ต้องเหนื่อยมาดูแลความประพฤติดูแลความปลอดภัยให้ และที่ร้ายที่สุดคือ นอกจากนักข่าวจะไม่รู้สึกรู้สาว่าตัวเองและคนไทยเจ้าของประเทศทั้งหมดกำลังถูกประยุทธ์ด้อยค่าลงให้กลายเป็นเพียงเด็กเวรชอบสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายยังเสือกไปป้อนคำถามที่เวรกว่าเดิมคือจะสาดน้ำสงกรานต์ได้ไหมคะเวรไหมมันเป็นคำถามที่น้อมรับเอาความคอนเซปต์พ่อปกครองลูกเวรเวรเข้ามาอย่างเต็มอกเต็มใจยินดีให้ประยุทธ์เป็นพ่อเผด็จการที่ลูกต้องคอยไปถามว่าคุณพ่อคะวันนี้หนูควรใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าหุ้มส้นไปโรงเรียนดีคะคุณครูคะวันนี้หนูต้องขีดเส้นกั้นหน้าความกว้างหนึ่งนิ้วหรือสองเซนคะ นักข่าวไทยเก่งมากในการตั้งคำถามและการเขียนข่าวที่ disempower ประชาชนและประเคนอำนาจให้เผด็จการไปแบบไม่รู้สี่รู้แปดไม่รู้สึกรู้สาใดๆทั้งสิ้นและขอโทษนะที่ฉันคิดดีไม่ได้เลยนอกจากคิดว่าคนที่ enjoy อำนาจเผด็จการแบบนี้มีแต่พวกมาโซคิสในหนังโป๊ที่จะถึงจุดสุดยอดก็ต้องเมื่อเคี่ยนตีด่าทอทำร้ายถึงหัวถุยน้ำลายใส่เท่านั้นถามว่าแล้วต้องคำถามแบบไหนหรือที่จะไม่เป็นการถูกเผด็จการเอาขี้มายีหัวอันดับแรกไอ้คำถามที่ว่าสงกรานต์สาดน้ำได้ไหมไม่ควรเป็นคำถามเลยตั้งแต่แรกเพราะนักข่าวพึงรู้ว่ารัฐบาลนายกหรือรัฐมนตรีคนไหนๆก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจไม่มีกฎหมายอะไรใดๆที่จะมาให้อำนาจรัฐในการควบคุมพฤติกรรมประชาชนลงในรายละเอียดถึงขั้นที่ว่าเราจะเล่นสงกรานต์อย่างไร ย้ำอันดับแรกต้องไม่มีคำถามโง่ๆนั้นออกจากปากนักข่าวเป็นเบื้องต้นอันดับที่สองนักข่าวต้องตระหนักว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจในการมาสั่งสอนว่าสงกรานต์นั้นต้องไทยขนาดไหนนั่นไม่ใช่อำนาจนั่นไม่ใช่หน้าที่และทุกครั้งที่เผด็จการพูดเช่นนี้นักข่าวต้องตระหนักว่านี่คือความเสือกอย่างแย่ที่สุดนักข่าวจะทำหน้าที่ของตนเองในการจรรโลงอำนาจของประชาชนคือต้องไม่เปิดโอกาสให้รัฐบาลและเผด็จการแสดงความเสือกและอำนาจบาตรใหญ่ผ่านถ้อยคำเหล่านี้เลยเป็นอันขาดกลับมาที่ประเด็นเดิมๆคือเลิกป้อนคำถามอันเป็นการชงหรือเปิดทางให้พวกเขาได้แสดงอำนาจผ่านถ้อยคำและการสร้างวาทกรรมบิดเบือนความเป็นเผด็จการให้กลายเป็นคุณพ่อผู้เปี่ยมไปด้วยความห่วงใยและเต็มไปด้วยบุญคุณคำถามที่จะ empower ประชาชนจากปากของนักข่าวต้องเป็นคำถามที่ตอกย้ำว่ารัฐบาลนายกและครม.มีหน้าที่รับใช้บริหารประชาชนอย่างไรเช่นคาดหวังว่าเทศกาลสงกรานต์จะส่งผลบวกของเศรษฐกิจอย่างไรผ่านปัจจัยอะไรบ้างรัฐบาลอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชนในช่วงสงกรานต์อย่างไรที่ผ่านมารัฐมีการเลือกปฏิบัติต่อการใช้พรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคในการละเมิดสิทธิของประชาชนคิดว่าการใช้อำนาจตามอำเภอใจของรัฐบาลจะส่งผลให้สงกรานต์ไม่คึกคักและกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่หวังหรือไม่ มาตรการห้ามจำหน่ายสุราเป็นอีกมาตรการที่ละเมิดสิทธิพลเมืองสงกรานต์นี้จะยกเลิกได้หรือยังและอื่นๆฉันไม่อยากจะด่านักข่าวมากแต่เหล่านี้คือคำถามที่นักข่าวต้องเดินหน้าถามเรื่อยๆต้องสามารถไฮไลท์ตอกย้ำตราหน้าประทับตราบาปใส่ไออีที่อยู่ในอำนาจรัฐที่ปล้นมาย้ำไปทุกวันทุกวันว่าสิ่งที่พวกคุณทำไม่ใช่การบริหารประเทศแต่คือการละเมิดประชาชนผ่านนโยบายผ่านมาตรการผ่านการใช้อำนาจทางกฎหมายอันมิชอบ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่คำตอบจากไออีเหล่านี้แต่คือคำถามที่ต่อมามันจะอยู่ในข่าวมันจะถูกอ่านและพวกคุณจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่สถาปนาตำแหน่งแห่งที่ที่ถูกที่ควรคืนสู่สังคมอีกครั้งไม่ใช่แล่นทลาไปตามตำแหน่งที่มีเผด็จการปักหมุดไว้ให้นักข่าวต้องกล้าพูดใส่หน้ารัฐบาลว่าอะไรผิดอะไรถูกและอะไรที่ผิดต้องกล้าถามต่อว่าเมื่อไหร่จะเลิกทำเสียทีนักข่าวต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ทำตัวเป็นเด็กคอยอ้อนท่านคะท่านขานักข่าวที่ดีไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณต้องตระหนักเสมอว่าศักดิ์ศรีของคุณเท่ากับนายกเท่ากับรัฐมนตรีทุกคนแล้วไม่ต้องเจาะแจ๊ะสนิทสนมเล่นหัวเพราะนี่คือกาลเทศะแห่งความเป็นนักข่าวไม่ใช่เด็กนั่งดริงก์ไม่ต้องเจ๊ะไม่ต้องแจ๊ะกับคนในอำนาจมากมันทุเรศล่าสุดมีนักข่าวไปถามรัฐมนตรี ดี อี เอส คนใหม่ว่าจะมอนิเตอร์โซเชียลมีเดียและจะจัดการกับคนทำผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างไรบ้างแทนที่จะถามว่าตลอดสมัยของรัฐบาลคนเก่ากระทรวงนี้ถูกมองและถูกวิพากษ์วิจารณ์จากองค์กรสิทธิมนุษยชนเรื่องการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนของสื่อใช้กฎหมายในการลงโทษผู้เห็นต่างจากรัฐบาลมากกว่าจะพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในฐานะรัฐมนตรีที่มารับตำแหน่งใหม่จะแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิและการรังแกคนเห็นต่างจากรัฐบาลได้อย่างไรจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้การปกป้องความเป็นส่วนตัว privacy ของพลเมืองเน็ตอย่างไร สิ่งที่ฉันพยายามจะบอกคือด้วยคำถามที่มีเนื้อหาคล้ายกันนักข่าวสามารถเจาะจงถึงหลักการบรรทัดฐานที่ถูกต้องปักหมุดความถูกต้องที่เป็นหลักการสากลไว้ให้แม่นแล้วเริ่มถามจากตรงนั้นไม่ใช่ไหลไปตามน้ำจนสุดท้ายกลายเป็นสวะสุดท้ายฉันก็พบว่าความอึดอัดจากการอ่านข่าวของฉันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่ในข่าวและการเขียนข่าวไม่ได้ address หรือไม่ได้วางตำแหน่งแห่งที่ของอุดมการณ์และหลักการทางการเมืองที่ถูกต้องเป็นสากลไว้ในฐานะบรรทัดฐานของการเสนอข่าวเช่นถ้านักข่าวทุกคนเชื่อตรงกันว่าการเมืองการปกครองที่เราต้องการและที่ถูกต้องของสากลโลกคือประชาธิปไตยทุกครั้งที่เขียนข่าวที่มีประยุทธ์อยู่ในนั้นต้อง address ถึงประยุทธ์ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและอดีตผู้นำการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ทุกครั้งที่เราอ่านข่าวเราจะได้รู้ว่าประยุทธ์เป็นใครขึ้นสู่อำนาจได้อย่างไร และเพราะเหตุใดเขาจึงพูดอย่างที่เขาพูด อย่างที่ฉันแสดงความคิดอยู่เสมอว่าเราคาดหวังให้ประยุทธ์หรือประวิตรพูดอะไรเหรอ สิ่งที่คนทั้งสองพูดนั้นถูกต้องทุกอย่างตามตำแหน่งหน้าที่ตามตำแหน่งหน้าที่ทางอำนาจและที่มาทางอำนาจของพวกเขาเป็นเราต่างหากที่พยายามเหลือเกินที่จะไปบอกว่าสิ่งที่เขาพูดมันผิดใช่มันผิดถ้าเขาเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งปัญหานี้จะหมดไปถ้าเราเริ่ม address ตำแหน่งแห่งหนทางการเมืองของคนเหล่านี้ให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและอดีตผู้นำการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและอดีตผู้ร่วมก่อการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับไม่ปรากฏ สวที่ถูกแต่งตั้งโดยหัวหน้าคสช.และผู้เลือกหัวหน้าคสช.กลับมาเป็นนายกคนปัจจุบันที่สำคัญคำเรียกรัฐบาลชุดนี้ต้องเรียกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลคสช.นี่คือชื่อเต็มของรัฐบาลนี้และทุกครั้งที่เขียนข่าวต้องเขียนอย่างถูกต้องไม่อย่างนั้นเราจะถูกมัดมือชกให้ยอมรับไปโดยปริยายว่ารัฐบาลนี้ถูกต้องชอบธรรมหนักกว่านั้นฝ่ายประชาธิปไตยแบบฉันแบบคนที่อ่านข่าววิเคราะห์ข่าวก็ต้องมานั่งพูดทุกวันทุกวันว่าประยุทธ์พูดอย่างนี้ผิดทั้งทั้งที่ถ้ามองว่าประยุทธ์คือเผด็จการสิ่งที่ประยุทธ์พูดมันก็ถูกหมดแหละจะให้เผด็จการมาโอบกอดประชาธิปไตยไม่จับม็อบมันก็ไม่ใช่เปล่าวะ เมื่อรู้ว่าประยุทธ์คือเผด็จการเราจะได้ไม่ต้องเรียกร้องให้ประยุทธ์ทำตัวดีขึ้นอย่างเดียวที่จะแจ่มชัดให้สมองเราคือเออประยุทธ์ต้องออกและเราต้องแก้รัฐธรรมนูญจบและหากวางตำแหน่งแห่งที่ให้ถูกต้องต่อไปนี้สื่อไม่ต้องเรียกม็อบว่าม็อบเฉยๆแต่ควรเรียกม็อบว่าม็อบของประชาชนผู้รักและต้องการประชาธิปไตยม็อบเพื่อโค่นล้มเผด็จการม็อบประชาชนไทยที่เป็น uprising ของขบวนการประชาธิปไตยม็อบของประชาชนที่ส่งต่อแรงบันดาลต่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมที่มีเสรีภาพและความเสมอภาคม็อบเพื่อกู้คืนศักดิ์ศรีของคนไทยในฐานะเจ้าของประเทศและอื่นๆนี่คือคำเรียกม็อบที่สื่อไทยทุกสื่อพึงเขียนให้แจ่มแจ้ง ง่ายๆแค่นี้ทำไมถึงไม่พูด งง ม็อบกปปส.ก็ต้องเรียกให้ถูกว่าม็อบล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จบ การเมืองไทยตอนนี้คนถืออำนาจรัฐ คือกบฏต่ออำนาจประชาชน ม็อบคือ uprising ของคนที่ยอมถูกปกครองโดยกบฏ สื่อไทยต้องปักหมุดตรงนี้ให้ชัด ไม่อย่างนั้นเราจะหลงทางกันหมด หลงมาจนถึงฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันเองนี่แหละ เมาหมัดกันหมด และทั้งหมดไม่ใช่การเลือกข้างด้วย แต่เป็นการเติมคุณศัพท์ไปตามข้อเท็จจริงล้วนๆ หรือใครจะเถียงฉันว่ามันไม่จริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ